สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูลูกน้ำอีกแล้วเช่นเคยนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์สัปดาห์ของสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ ค่ะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องศาสนาและงานประเพณีของจังหวัดค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าศาสนาในจังหวัดเพชรบุรีของเรานะคะ มีศาสนาอะไรบ้างเอ่ย ค่ะใช่แล้วค่ะในจังหวัดเพชรบุรีของเรานะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะนับถือศาสนาพุทธค่ะ ซึ่งสถานที่สำหรับประกอบกิจกรรมของทางศาสนานะคะ ของคนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะก็คือวัดนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งวัดนะคะก็จะประกอบศาสนพิธีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรการฟังเทศน์การเวียนเทียนเป็นต้นค่ะ แล้วจังหวัดในเพชรบุรีของเรานะคะ ก็ยังมีคนส่วนน้อยนะคะ ที่นับถือศาสนาอื่นๆ อีกด้วยค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามค่ะ คนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะประกอบพิธีในโบสถ์ค่ะ คือเป็นการนับถือพระเจ้าค่ะ คือพระเยซูนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะส่วนศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะมีสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมต่างๆนะคะ หรือเรียกกันว่ามัสยิด หรือเรียกอีกอย่างว่าสุเหร่าค่ะ ค่ะเด็กๆก็เคยเห็นหรือเคยได้ยินมาบ้างแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ นี่แหละค่ะก็คือศาสนาต่างๆ ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีของเราค่ะ เด็กๆก็ได้รู้ถึงศาสนาของคนในเพชรบุรีกันแล้วนะคะ ว่ามีศาสนาอะไรกันบ้างค่ะ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าประเพณีในจังหวัดเพชรบุรีของเรานั้น มีอะไรกันบ้างเอ่ย ค่ะ ประเพณีของจังหวัดเรานะคะ ก็จะมีพวกประเพณี ไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัวลาน หรือ วัวเทียมเกวียน และก็ละครชาตรีค่ะ และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ แต่ละประเพณีมีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ประเพณีวัวลาน เป็นการละเล่นของสังคมชาวจังหวัดเพชรบุรี หลังฤดูเก็บเกี่ยวขึ้นชื่อว่าลูกผู้ชายเมืองเพชรบุรีนะคะ เคยผ่านการร่วมแข่งขันวัวลานกันมาบ้าง เป็นการละเล่นและมีวิวัฒนาการมาจากการนวดข้าว ซึ่งจะเป็นก้านต้อนขับโดยการผูกกันติดกันเป็นพวน ให้ย่ำไปบนข้าวและ บังคับให้เดินเป็นวงกลม ชาวเมืองเพชรจึงนำวิธีการดังกล่าวมาปรับเป็นการแข่งขันโดยการปักหลักเกียรติซึ่งเป็นหลักไม้ไว้กลางลานแล้วนำวัวมาผูกกันเป็นติด เมื่อยาวออกไปประมาณ สิบ เก้า ตัวนะคะ แล้วก็แบ่งวัวออกเป็นสองฝ่าย คือ วัวรอง วัวนอก ในการแข่งขันถือว่าวัวฝ่ายใดวิ่งแซงอีกฝ่ายหนึ่งได้ถือว่าเป็นฝ่ายชนะ ปัจจุบันประเพณีจะจัดขึ้นเป็นกิจกรรมในงานพระนครคีรีเมืองเพชรบุรีค่ะ วัวเทียมเกวียน เมืองเพชรบุรีได้จัดให้มีการประกวดวัวเทียมเกวียนขึ้นทุกๆปี ในช่วงเวลาจัดงานพระนครคีรีเพื่ออนุรักษ์การละเล่นพื้นบ้านและสืบทอดประเพณี ชาวบ้านนิยมนำวัวมาประกวด มีความหมายว่าวัวที่มีความสมบูรณ์จะเป็นเครื่องบ่งบอกถึงฐานะความเป็นอยู่ของเจ้าของวัวค่ะ ละครชาตรีเป็นละครรำที่เก่าแก่ที่สุด ได้รับวัฒนธรรมมาจากละครอินเดีย เข้ามาสู่เมืองเพชรบุรีตั้งแต่เมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐาน มีเพียงประวัติศาสตร์ว่าหม่อมเมืองซึ่งเป็นหม่อมเมืองในรัชกาลที่เก้า เป็นคนเพชรบุรีด้วยเป็นคนผู้มีความสามารถในการแสดงละครชาตรี จึงมักเล่นถวายหน้าพระพักตร์ที่นั่งทุกครั้งที่เสด็จมา จนได้รับพระราชทานบริเวณหน้าพระลาน เพื่อเป็นที่แสดงละครเป็นประจำ ต่อมาสมัยรัชกาลที่หก มีผู้นำละครมาผสมผสานในละครชาตรีจึงเรียกว่าละครเข้าเครื่องหรือละครชาตรีเครื่องใหญ่ เป็นละครที่รวมศิลปะการร้องเพลงและการรำเข้าร่วมกัน จึงได้รับการเผยแพร่มากหลายจนถึงมาปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องศาสนาและงานประเพณีต่างๆกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆก็อย่าลืมอนุรักษ์และรักษางานประเพณีต่างๆในจังหวัดเพชรบุรีของเราด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย